จะมาพูดธรรมะแบบง่ายๆ สบายๆ ธรรมะแปลเป็นภาษาไทยของเราแปลว่าความจริงหรือสัจจะนั่นแหละ การที่เราจะได้ฟังธรรมะหรือความจริงแบบเข้าใจจริงๆ จำเป็นมากเลยญาติโยม ที่จะต้องวางใจเป็นกลางๆ ก็เหมือนเราเอาแก้วไปรองน้ำ ถ้าเราเอียงแก้วไปข้างใดข้างหนึ่ง น้ำที่ไหลเข้าแก้วมันก็ไม่เต็มหรอก มันก็กระชอกไปด้านที่เราเอียง หมายความว่าถ้าเราจะรับฟังธรรมะให้ได้เนื้อหาธรรมะที่ถูกต้อง และเกิดประโยชน์แก่การฟังของเรา เราก็ไม่ต้องไปสนหรอกว่าผู้ที่พูดธรรมะเขาจบชั้นไหนมา ไม่ต้องไปอยากรู้ว่าท่านเอามาจากพระสูตรไหน ถ้าเราคิดแบบนี้คอยถามแบบนี้ นั่นแหละคือการเอียงแก้วที่ไปรองน้ำจากก๊อกน้ำก็ไม่ได้เต็มเปี่ยมตามที่เราต้องการ มันก็จะไหลกระชอกไปด้านที่เราเอียง ที่อาตมาพูดเนี่ยก็เพราะว่าปัจจุบันนี้มีผู้รู้แสดงตนว่าเป็นผู้รู้ในคำพระศาสดานี่มันเยอะอยู่ คำว่าธรรมะเนี่ยปรากฏขึ้นบนโลก หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก่อนนั้นยังไม่มีคำว่าธรรมะ มีแต่คำว่าพระผู้เป็นเจ้า พระพรหมผู้สร้างโลก คือศาสนาพรหมหรือศาสนาพราหมณ์เนี่ยเกิดก่อนพุทธศาสนา ตระกูลสักยวงศ์ก็นับถือพราหมณ์เช่นกัน จนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ก็มาปฏิวัติความจริง พระองค์ก็ตรัสคำว่าธรรมะคือความจริง ก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง